ลูกแมวตัวนี้นั่งร้องไห้อยู่ที่เดิม นาน3วัน3คืนไม่ยอมไปไหน คนใจดีเห็นเลยเดินไปตามซอกแคบ แถมปีนกำแพงไปดูอาการลูกแมว ลูกแมวเห็นก็วิ่งหนีไปซ่อนด้วยความกลัว แต่ซ่อนได้ไม่นานก็ยอมเผชิญกับความกลัว กลับไปอยู่ที่เดิม คนใจดีเลยตามไปดูใกล้ๆก็เห็นว่า ลูกแมวอยู่กับแมวใหญ่อีกตัว แต่แมวใหญ่ตัวนั้นได้จากโลกนี้ไปนานถึง3วัน ตอนแรกคนใจดีเข้าใจว่าแมวใหญ่ตัวนั้นคือแม่แมว และลูกแมวอาจยังไม่เข้าใจว่าแม่แมวได้จากโลกนี้ไปแล้วจริงๆ ลูกแมวเลยเอาแต่ร้องไห้เสียงดังทั้งวันทั้งคืน แถมเอาอุ้งเท้านวดเบาๆบนตัวแม่ จากนั้นก็เลียอย่างอ่อนโยนบนตัวแม่ เพื่อบอกให้แม่แมวตื่นขึ้นมาสักที แต่เพราะแม่แมวไม่ยอมตื่น ลูกแมวเลยได้แต่นอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่ยอมไปไหนสักที แต่แล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยว่า ทั้งสองไม่ใช่แม่ลูกแต่เป็นแมวจร แต่ละวันลูกแมวต้องเร่ร่อนไปตามถนน และโดนพี่ใหญ่รังแกตลอดเวลาแบบไร้แม่คอยปกป้อง แต่แล้วมีแมวพี่ใหญ่ที่เคยมีลูก แต่ลูกถูกรถชนเสียชีวิต และยังคิดถึงลูกตลอดเวลา พอเห็นลูกแมวไร้ทางสู้ เลยตั้งตัวเป็นพ่อแมวคอยปกป้องลูกแมวให้ปลอดภัย ทั้งสองเลยกลายเป็นที่พึ่งทั้งทางกายใจกันและกัน แต่แล้วพ่อแมวได้เสียชีวิตลงแบบที่ลูกแมวไม่ทันตั้งตัว ลูกแมวที่เคยรับความอบอุ่นและความปลอดภัย จากพ่อแมวบุญธรรมมาตลอด และยังทำใจไม่ได้ ไม่ยอมรับความจริง และไม่ยอมไปไหนสักที จะเอาแต่นั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืน จะอยู่ห่างก็ต่อเมื่อร้องไห้จนคอแห้ง ต้องหาน้ำขังจากน้ำฝนดื่ม เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป แต่ทุกครั้งที่ต้องอยู่ห่าง ลูกแมวไม่เคยละสายตา คอยมองกลับมาหาพ่อแมวตลอด และจะรีบวิ่งกลับมาหาพ่อแมวหลังดื่มน้ำจนอิ่ม คนใจดีเห็นก็อยากเข้าช่วยลูกแมวมาก แต่กลัวจะพรากทั้งสองจากกัน จนทำให้ลูกแมวเสียใจหนักกว่าเดิม เลยได้แต่มองดูอยู่ห่างๆ พอเข้าวันที่ 4 กลิ่นเน่าคลุ้งไปทั่ว หากลูกแมวยังอยู่ใกล้อาจติดเชื้อโรคมา และเกิดอันตรายกับลูกแมวได้ คนใจดีเลยพาหมอเข้าช่วยอีกแรง หมอเลยเอาร่างพ่อไปเก็บไว้ จากนั้นก็เอากรงดักจับลูกแมวมาวาง ตกเย็นมาลูกแมวที่เห็นว่าไม่มีคนเลยกลับมาหาพ่อ แต่ร่างพ่อไม่อยู่นั่นเหลือไว้แค่กลิ่น ลูกแมวเห็นก็ไปไหนไม่ไกล ยังอยู่เฝ้ากลิ่นพ่อ แต่ไม่เข้าข้างในกรงที่ร่างพ่อเคยอยู่สักที แต่พี่ๆใจดีก็ไม่ยอมแพ้ นั่งเฝ้ารอจังหวะ กระทั่งมีแมวจรใหญ่ตัวหนึ่งเข้าไปข้างในกรงที่ของร่างพ่อ ลูกแมวเห็นก็รีบมาไล่ออกไป และเข้าไปเฝ้ากลิ่นนั่นด้วยความรักและความคิดถึง ถึงจะกลัวมากก็ตาม จนในที่สุดพี่ๆจับลูกแมวได้และพาส่งโรงพยาบาล หมอตรวจอย่างละเอียดดูก็เจอว่าลูกแมวแข็งแรงมาก อาจเพราะพ่อแมวดูแลมาอย่างดี ต่างกับพ่อแมวที่ตรวจดูแล้วก็เจอว่า มีก้อนเนื้อมะเร็งที่ตับกับปอด แถมไตเสียหายอย่างหนักถึงขั้นที่ว่าไตหายไปข้างหนึ่ง คุณหมอถึงขั้นพูดขึ้นว่า พ่อแมวคงเจ็บปวดทรมานน่าดูก่อนจะสิ้นใจ แต่อดทนสูงมากเพื่ออยู่ดูแลลูกแมวเป็นอย่างดี ลูกแมวเลยทั้งรักและโหยหาพ่อแมวไม่ยอมไปไหน แต่สุดท้ายหลังมีคนใจดีรับเลี้ยง เหมือนลูกแมวจะรู้ว่าต้องบอกลาพ่อแล้วจริงๆ เลยได้สบตาบอกลาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใจดี ที่จะรักและปกป้องลูกแมวแทนพ่อแมว